เสื้อกล้ามชายสเปกตรัม HE&ME เนื้อผ้าเส้นใยสเปกตรัม เอกลักษณ์ของ HE&ME ออกแบบให้เส้นใยสเปกตรัมแผ่กระจายได้อย่างทั่วถึง สามารถกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และกระตุ้นการทำงานของเซลล์ได้ และเทคโนโลยีซิลเวอร์นาโน ขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ระบายอากาศได้ดี ไม่ดูดติดร่างกาย รู้สึกผ่อนคลายเวลาสวมใส่ ด้านหลังถูกออกแบบเป็นรูปกากบาท เพื่อช่วยกระชับช่วงไหล่และสะบัก คลายความเมื่อยล้า และทำให้คุณมีบุคลิกที่ดีขึ้น บริเวณหน้าท้องถูกออกแบบด้วยเนื้อผ้าถึงสองชั้น เพื่อกระชับหน้าท้องและเก็บเนื้อส่วนเกิน ฝังหินแร่หกเม็ดตามจุดลมปราณสำคัญของร่างกาย เพื่อกระตุ้นการทำงานของเซลล์และการไหลเวียนของเลือด ด้านหน้า สี่ เม็ด และด้านหลัง สอง เม็ด และหินแร่ สี่ เม็ดด้านหน้า มีดังนี้ หนึ่ง จุดจงหวาน ปรับสมดุลช่องท้อง และสมดุลลมปราณในร่างกาย ต่อมาจุดเทียนชู กระตุ้นการทำงานของลำไส้ ลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง และจุดชี่หาย ปรับสมดุลลมปราณช่องท้อง เพิ่มพลังหยาง ช่วยเรื่องเหนื่อยง่าย ไม่มีเรี่ยวแรง และปรับประจำเดือน จุดลมปราณด้านหลังทั้งสองจุด ชื่อจุดเซินซู ดูแลเส้นลมปราณไตและกระเพาะปัสสาวะ ดูแลระบบสืบพันธุ์เพศชาย ลดอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดประจำเดือน ปัสสาวะไม่สุด และแก้ไขปัญหาประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ สามารถสวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัย เสื้อกล้ามชายสเปกตรัม HE&ME ให้คุณมีรูปร่าง บุคลิก และสุขภาพที่ดี